อันนี้เป็นระบบสองคานนะครับ แข็งแรงแน่นหนาแน่นอนครับ ก็ปลดง่ายๆครับ เป็นน็อตหูกระต่ายนะครับ สองข้างครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Tony Spark ครับ วันนี้นะฮะมีรถมาให้เราทำแหลกท้ายใส่รถมอเตอร์ไซค์ครับ รถวิบากครับ ซี อาร์ เอฟ ครับ ส่วนจะทำใส่รถอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ Isuzu Mu X ครับ รถที่มาให้เราทำแหลกท้ายใส่มอเตอร์ไซค์ให้นะครับ วันนี้นะฮะ ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์วิบากครับ ซี อาร์ เอฟ ครับแบบนี้นะฮะ แต่ไม่ใช่คันนี้นะครับ คันนี้เอามา ทำแบบเฉยๆครับ ตัวแหลกก็ทำเสร็จไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนนี้ตัว ฐานแหลกที่จะให้รถขึ้นไปวางอยู่ด้านบนก็เสร็จแล้วครับ มีตัวคานนะครับ แล้วก็ตัวเบ้าเสียบ ที่จะยึดติดอยู่กับท้ายรถ มิว เอ็กซ์ นะครับ เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วครับ แขวนรอทำสีแล้วฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าจะเข้ามาติดตั้ง อันนี้เป็นตัว บันไดนะครับที่ไว้เข็นรถขึ้น แล้วก็ตัวคานครับมีสองชิ้น สองข้างเลยครับ แข็งแรงแน่นหนาแน่นอน และนั่นก็เป็นตัวแหลก ที่สำหรับรับรถนะครับ มาแล้วครับ Isuzu Mu X ครับ ที่มาให้เราใส่แหลกท้ายสำหรับใส่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ กำลังเดินไฟครับ ตอนนี้ครับ ช่างไฟกำลังเดินไฟอยู่ฮะ ตอนนี้ตัวแรกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กำลังเดินไฟฮะ อีกไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วครับ นี่เป็นตัวไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวครับ นี่นะครับสายไฟที่เราใช้สำหรับเดินไฟนะครับอย่างดีเลยครับ คัดสรรมาให้นะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวปลั๊กครับ นี่ตัวปลั๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปลั๊กกันน้ำครับอย่างดีฮะ โอเคครับ
เออติดแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
ไฟเลี้ยวข้างขวาติดครับ
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายครับโอเคครับติดครับ
อ่าติดไฟเบรกครับไฟเบรกเหยียบเบรกด้วย เปิดไปอีก อ่าเหยียบเบรกครับ
โอเคครับ
เหยียบเบรก
ไฟรีติดไฟเบรกติดเรียบร้อยครับ
อ่าใช้ได้ โอเคจบ
เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับ Isuzu Mu X นะครับที่มาให้เราใส่ แหลกท้ายครับเอาไว้ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ครับ คันนี้ไว้ใส่ ซี อาร์ เอฟ ครับเดี๋ยวไปดูที่ตัวงานด้านหลังกันครับ นี่จันโยกำลัง ติดติ๊กเกอร์ลุยปลาให้ครับ
ขอปาติ๊กเกอร์ก่อนครับ
โอเคครับเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วรอๆครับ อันนี้เป็นระบบสองคานนะครับ แข็งแรงแน่นหนาแน่นอนครับ แต่ว่าทำเป็นสองคานเนี่ย ต้องวัด รถใครรถมันครับตามรุ่นตามขนาดของรถนะครับ ตัวแรกทำไม่ยากครับ จุดที่ยากก็อยู่แค่จุดยึดสองจุดแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวไปดู ตัวที่เป็นจุดยึดใต้ท้องรถใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะ ก็จะทำคล้ายๆโทบาครับตัวนี้ อันนี้ยึดไว้กับแชสซีรถนะครับสองข้างนะครับ เพื่อที่รับคานสองตัวครับ ทำให้สามารถรับน้ำหนักได้ดีครับแข็งแรงแน่นหนา นี่ตัวสะพานขึ้นครับ ก็มีน็อตยึดไว้ครับ แปะอยู่ข้างตัวแหลกนะครับ ไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวไฟท้าย เดี๋ยวลองเอาสะพานลงมาวางให้ดูครับ ก็ปลดง่ายๆครับเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับ สองข้างครับ ว้าว อันนี้หูสำหรับ คล้องเชือกนะครับ ใช้ หูคล้องอย่างดีครับหกจุดเลยครับ รับรองมัดได้แน่นหนาแน่นอนครับ หัวกลางท้ายนะครับ วันนี้ก็ฝากกันไว้สั้นๆเท่านี้นะครับ สำหรับแร็คท้ายใส่มอเตอร์ไซค์นะครับ Isuzu มิว เอ็กซ์ ครับ ใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์ด้วยครับที่สำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ